ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจคาซอยผมพอดพนีครับ ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ กองขยะนะครับที่มีผู้คนนะครับ ชอบนำมาทิ้งแบบว่าเรี่ยราดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนน ก็คือลักษณะเนี่ย ถนนเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตดูเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับที่จะอยู่ระหว่างตาม ชานเมืองนะครับ ก็จะเป็นถนน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกถนนตัดใหม่เนี่ยเยอะที่สุดเลยครับก็จะมี ผู้คนเนี่ยชอบลักลอบ นำขยะนะครับ หรือว่าพวกทำเกี่ยวก่อสร้างต่างๆเนี่ย นำเอาขยะเนี่ยมาทิ้ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับขยะทั้งนั้นอยู่บนฟุตบาท นะครับเราไม่ควรที่จะมักง่ายทำลักษณะแบบนี้นะครับ เราควรที่นำไปทิ้งในที่ที่ควรเหมาะสมนะครับไม่ควรนำมาทิ้งลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ เป็นภาระของสังคมนะครับ เพราะว่าคำว่ามักง่ายของตัวเรานะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ไม่ควรทำนะครับ ของแต่ละเขตเนี่ยเขาก็ มีสถานที่ให้ทิ้งเราควรที่จะนำไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมนะครับไม่ควรนำมาทิ้งลักษณะแบบนี้นะครับ มันดูไม่ดีนะครับนี่นะครับ ก็ทิ้งเรี่ยราดนะครับจน ออกมาบนฟุตบาทนะครับ จาก ที่ส่วนบุคคลเนี่ย แอบทิ้งที่ส่วนบุคคลเสร็จปุ๊บก็ทะลักออกมา ตรงฟุตบาทนะครับ เป็นที่น่าอุจจาตาให้กับคนสัญจรผ่านไปมานะครับก็อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ไม่ควรทำลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่า จะทำให้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยสกปรกและเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่ละเขตต่างๆเนี่ยเขาก็มีภาระหรือทำงานอีกมากมายที่จะต้องทำนะครับไม่ใช่ว่า คุณเอาของสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยแล้วนำมาแอบทิ้งตาม ถนนตัดใหม่ต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับ